ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ หนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้ จะมาพยากรณ์สัญลักษณ์นะครับ ลายมือคนรวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับลายมือคนรวย ที่จะมาพูดในวันนี้นะครับก็จะเกิดอยู่บริเวณนะครับ เนินพฤหัสนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับลองดูนะครับที่มือท่านว่ามีลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ สามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดนี่แหละนะครับ บางคนก็อาจจะเล็กนะครับบางคนก็อาจจะใหญ่ การพยากรณ์ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับลักษณะนี้ ก็จะอยู่บน อยู่ตรงเนินพฤหัสนะครับหรือนิ้วชี้นั่นเองนะครับ ใต้นิ้วชี้นะครับเขาเรียกเนินพฤหัสนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับในส่วนของลักษณะลายมือคนรวยแบบนี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับก็คือ ก็จะเป็นบุคคลที่มีแต่โชคดีนะครับ มีความโชคดีอยู่เนืองๆนะครับแล้วก็ มีสมบัตินะครับมีสมบัติสมบัติก็ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็อาจจะเป็นที่ดิน ผืนนานะครับผืนบ้านนะครับ ในส่วนของสามเหลี่ยมก็สมบัติเหมือนกันนะครับสมบัติที่เป็นเงินทองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นบุคคลที่ร่ำรวยนะครับลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับ ก็จะให้ทุกคนนะครับทราบถึงในส่วนของเส้นหลักนะครับ เส้นหลักของเราก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองนะครับและก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับในส่วนของการพยากรณ์ลายมือ หรือตามหลักหัตถศาสตร์นี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เส้นชีวิตนะครับของเรานะครับ ก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับเส้นชีวิตนี้ก็ขึ้นมา ถ้าเส้นชีวิตดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเส้นชีวิตว่า คมชัดลึกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเส้นชีวิต ที่ดีนะครับก็คือคมชัดนะครับ แล้วนะครับบางคนก็มีคนถามว่า ถ้าลักษณะลายเส้นนะครับ ที่ไม่ดีล่ะนะครับ ถ้าเป็นลักษณะลายเส้นลายมือที่ไม่ดีก็คือ ก็จะมีเส้นตัดนะครับเส้นชีวิตก็จะมีเส้นตัด หรือ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะเป็นกลมๆมีเส้นวิ่งลงมาแล้วก็เป็นเกาะ นะครับเป็นเกาะแบบนี้ก็จะมีโรคภัย เป็นโรคกรวยไตนะครับเป็นโรคระบบลำไส้เป็นโรค เกี่ยวกับระบบปัสสาวะอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะกรวยแบบนี้หรือถ้าขาด ไม่ต่อกันก็คือ ฟันธงเลยนะครับว่าอุบัติเหตุนะครับจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่าน ให้ท่านนับตั้งแต่นะครับจุดกำเนิดจนถึงสิ้นสุดเจ็ดสิบปีนะครับถ้าเกิดตรงไหนก็นับเลยนะครับว่าช่วงนั้นแหละ ที่ท่านจะประสบปัญหา สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับตามที่บอก ไม่ว่าจะเป็นเส้นนะครับ เส้นที่เป็นเหลี่ยมกันหรือขาดนะครับ หรือเป็นเกาะนี่แหละนะครับ ส่วนเส้นที่สองนะครับ ในส่วนของลายมือที่ทุกคนต้องมีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นสมองนะครับ บางคนก็อาจจะสั้นสั้นแบบนี้ ถ้าสั้นแบบนี้เขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดเนี่ยจะไม่ค่อยฉลาด เฉลียวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครมีลักษณะเส้นที่ยาวแบบนี้นะครับ นี่แหละนะครับ ก็จะถือว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคนนะครับ เก่งนะครับ สมองดีเอาง่ายๆนะครับ ถ้าภาษาบ้านเรานะครับ เส้นที่สามนะครับ ถ้าเส้นอยู่ใต้นิ้วก้อยแหละจุดกำเนิดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนนะครับ เคยเห็นหลายคนนะครับ ลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยอยู่บริเวณใต้นิ้วกลางนี่แหละ นิ้วกลางหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือหมายถึง ก็ชอบอยู่คนเดียวนะครับ ชอบใช้อำนาจตัวเองเป็นหลักนะครับ ชอบออกคำสั่งชอบอะไรประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นคนลักษณะนี้ แต่ถ้าลักษณะนะครับ เส้นที่วิ่งขึ้นมาอยู่ตรงเนินพฤหัสแบบนี้นะครับ ก็พยากรณ์ได้เลยนะครับ คุณนี่แหละนะครับ ภายภาคหน้าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะได้เป็นหัวหน้าคนนะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานนะครับ ชี้นิ้วนิ้วชี้นี่แหละนะครับ วิ่งขึ้นนิ้วชี้ก็ชี้นิ้วชี้เลยนะครับ เนี่ยสามารถสั่งงานคนได้ มีลูกน้องมีบริวารนะครับ อันนี้ก็คือตามหลัก อันนี้แบบ เอาแบบตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์ แต่ถ้าลักษณะนะครับ เป็นโซ่หรือเป็นเกาะตรงเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ อีกนัยยะหนึ่งเขาก็จะบอกว่าในส่วนของตัวของท่านเนี่ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับระบบความคิดนะครับ ระบบความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับที่จะมาพยากรณ์วันนี้ก็คือเอาอีกแล้วนะครับ ลายมือของคนรวยนะครับ คนรวย ลองดูลายมือท่านนะครับ มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้หรือเปล่านะครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆพีระมิดนี่แหละตั้งขึ้นนะครับ ถ้ามีนะครับ บุคคลคนนั้นนะครับ หรือบุคคลเจ้าของลายมือเนี่ยก็จะโชคดีอยู่เนืองๆนะครับ ลักษณะความโชคดีเนี่ย ข้อสองก็คือนะครับ จะมีทรัพย์สมบัตินะครับ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าทรัพย์สมบัติก็จะเกี่ยวกับเงินทองนะครับ เงินทองเงินตานี่แหละนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็นทรัพย์สินเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะครับ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นผืน ผืนนาผืนอะไรนะครับ เอาแบบตรงๆเป่งเลย แต่ถ้าสามเหลี่ยมก็เหมือนกับถุงเงินนะครับ ถุงเงินเนี่ยแหละ เราดูลักษณะอันนี้ก็จะเป็นตูด อันนี้ก็จะเป็นปลาย เป็นลักษณะถุงเงิน ให้ให้พยายามจำสัญลักษณ์นี้ไว้นะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือผืนนา ผืนไร่ ผืนบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็เหมือนถุงเงินนะครับ อันนี้ด้านปลาย ถ้ามัดนี้ก็เป็นถุงเงินเลยนะครับ อันนี้เอาง่ายๆทำความเข้าใจนะครับ ซึ่งใครมีนะครับ ก็จะมีความร่ำรวยนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับ ลายมือคนรวยเนี่ยก็จะโชคดีอยู่เนืองๆนะครับ มีทรัพย์สมบัตินะครับที่เป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ เรื่องของความร่ำรวยเนี่ยก็จะมีความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็ เป็นลายเส้นลายมือดีๆอีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ